สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวที่เราสนใจกันนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลชุดหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียว เป็นเรื่องเกี่ยวกับสตรีในคัมภีร์ตะวันออกครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น่าสนใจมากค่ะหัวข้อนี้
ครับ ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยลักษณะมันเป็นเหมือนข้อความที่ตัดตอนมานะครับ คือเป็น excerpts
อ๋อ ค่ะ excerpts
จากเอกสารหลายชิ้นเลย หมายความว่าเราคงไม่ได้เห็นภาพเต็มๆของคัมภีร์ทั้งหมดหรอกครับ
ค่ะ ค่ะ เข้าใจค่ะ
แต่เราจะมาลองสำรวจดู มาลองสกัดประเด็นสำคัญจากเฉพาะข้อความส่วนที่เรามีเนี่ยแหละครับว่า มันพอจะบอกเล่าหรือสะท้อนภาพลักษณ์สตรีในโลกตะวันออกยุคโน้นไว้อย่างไรบ้าง
ค่ะ คือคำว่าคัมภีร์ตะวันออกนี่ก็กว้างมากจริง ๆ นะคะ
กว้างมากครับ
มีทั้งอินเดีย จีน หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งแต่ละที่ก็มีคัมภีร์ มีความเชื่อ มีวัฒนธรรมที่แบบว่าหลากหลายมาก
ครับผม
การที่เรามีแค่ข้อความบางส่วนเนี่ยก็เหมือนเราได้ส่องดูภาพใหญ่ผ่านช่องหน้าต่างเล็ก ๆ หลาย ๆ บาน
อุปมาได้เห็นภาพเลยครับ
ค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นภาพเล็ก ๆ เหล่านี้ก็น่าจะพอทำให้เราเห็นมิติที่น่าสนใจ แล้วก็ชวนให้คิดต่อได้ไม่น้อยเลยนะคะ
น่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยดูเหมือนจะมีข้อความที่มาจากมหากาพย์ฮินดู
ค่ะ
รามายณะ มหาภารตะอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ใช่ น่าจะใช่ แล้วก็มีส่วนที่น่าจะมาจากทางพุทธศาสนาด้วย
อ๋อค่ะ
ลองมาดูประเด็นแรกที่เห็นค่อนข้างชัดก่อนเลย คือภาพลักษณ์ของผู้หญิงในฐานะภรรยาหรือว่าผู้ที่อุทิศตน
อือหือ
ดูเหมือนจะมีข้อความหนึ่งที่เน้นย้ำเรื่องความภักดีของพระนางสีดาเป็นพิเศษเลยนะคะ
ใช่ครับ ข้อความส่วนนั้นที่น่าจะมาจากรามายณะนะคะ จะเน้นภาพของสีดานิธนะปฏิวรตานะคะ
ปฏิวรตา
ค่ะ
คือเป็นภรรยาผู้ซื่อสัตย์แล้วก็อุทิศตนต่อสามีอย่างสมบูรณ์แบบเลย อันนี้ถือเป็นคุณธรรมสูงสุดของผู้หญิงในอุดมคติของสังคมอินเดียยุคนั้นเลยนะคะ
ครับผม
การที่ตามพระรามไปในป่า หรือการยอมลุยไฟเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์
อ๋อ ใช่ใช่ฉากนั้นสำคัญมาก
ค่ะ สิ่งเหล่านี้คือถูกยกย่องมาก ๆ ในตัวบทที่เราเห็นส่วนนี้นะคะ
การเน้นเรื่องความบริสุทธิ์ความภักดีนี่ ดูจะเป็นแกนหลักสำคัญเลยนะครับ ในข้อความส่วนนี้
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้อดสงสัยไม่ได้ว่าแล้วมิติอื่น ๆ ของผู้หญิงล่ะครับ อย่างเช่น ความเข้มแข็ง ความคิด หรือการตัดสินใจด้วยตัวเอง มีปรากฏในข้อความอื่น ๆ บ้างไหมครับ
มีค่ะ นั่นเป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลย เพราะว่าในข้อความอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนจะมาจากมหาภารตะ
อ๋อ มหาภารตะ
ค่ะ เรากลับเห็นภาพที่ต่างออกไปเลย ข้อความนั้นพูดถึงนางทราวเพทีหรือทรปดีนะคะ
ครับ ชาวปดี
ซึ่งเป็นตัวละครที่แบบว่าซับซ้อนมาก มีทั้งความงาม ความฉลาดเฉลียว แต่ก็มีความทะนงอยู่ในตัว แล้วก็กล้าที่จะตั้งคำถาม
กล้าท้าทาย
ใช่ค่ะ ท้าทายผู้มีอำนาจ โดยเฉพาะตอนที่ถูกนำมาเป็นสิ่งเดิมพันในเกมสกา แล้วก็เกือบจะถูกเปลื้องผ้าในสภานะคะ
ตอนนั้นน่าจะเป็นฉากที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับ การตั้งคำถามของนางเทรปทีที่ว่าการเดิมพันตัวข้าพเจ้า หลังจากที่ท่านเสียตัวเองไปแล้วนั้น ชอบธรรมหรือไม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันแสดงถึงความไม่ยอมจำนน แล้วก็ยังใช้สติปัญญาในการโต้แย้งด้วย ซึ่งต่างจากภาพลักษณ์การยอมตามของสีดาพอสมควรเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ เทโรปธีในข้อความที่เราเห็นตรงนี้ แสดงถึงศักติหรือพลังอำนาจอีกรูปแบบหนึ่งของผู้หญิง
ศักติ
ค่ะ ไม่ใช่แค่การยอมจำนน แต่การต่อสู้เพื่อเกียรติเพื่อสิทธิ์ของตัวเอง แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเสียเปรียบอย่างที่สุดเลย
ครับ
นอกจากนี้เรื่องราวของเธอยังผูกพันกับประเด็นที่ซับซ้อน อย่างเช่น การมีสามีถึง 5 คน คือพี่น้องปันทัพ
อ๋อ ใช่ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ก็สะท้อนโครงสร้างสังคมและความเชื่อที่แตกต่างออกไปจากขนบโดยทั่วไปในยุคนั้นด้วยเหมือนกันค่ะ
เท่ากับว่าแค่ 2 ตัวอย่างจากมหากาพย์ฮินดูที่เรามีจาก excerpts เนี้ยก็เห็นภาพสตรีที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ชัดเจนเลย
จากภรรยาในอุดมคติแบบสีดา มาสู่สตรีที่กล้าท้าทายอย่างเทราปที ทีนี้เรามาดูข้อความอีกชิ้นที่น่าจะมาจากฝั่งพุทธศาสนาบ้างครับ
ค่ะ
ดูเหมือนจะกล่าวถึงบทบาทของผู้หญิงในมุมที่ต่างออกไปอีก
ใช่ค่ะ ข้อความส่วนนี้น่าสนใจมากเลย มันไม่ได้เน้นเรื่องบทบาทภรรยาโดยตรงเท่าไหร่
ครับ
แต่ดูเหมือนจะพูดถึงศักยภาพทางจิตวิญญาณของผู้หญิงมากกว่า
อืม
มีส่วนหนึ่งที่น่าจะกล่าวถึงพระนางมหาประชาบดีโคตมีเถรี
อ๋อ พระนานางของพระพุทธเจ้า
ใช่ค่ะ ผู้ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญเลยในการทูลขอให้สตรีได้บวชเป็นภิกษุณี
จนสำเร็จในที่สุด
ค่ะ จนสำเร็จได้ในที่สุด
การที่สตรีสามารถบวชแล้วก็บรรลุธรรมได้เท่าเทียมบุรุษนี่ถือเป็นแนวคิดที่ค่อนข้างก้าวหน้ามากในสมัยนั้นเลยนะครับ
ก้าวหน้ามากค่ะ
การมีภิกษุณีสงฆ์เกิดขึ้นได้แสดงว่าพุทธศาสนาในยุคแรกเริ่มนี่เปิดพื้นที่ให้ผู้หญิงในทางศาสนาไม่น้อยเลย
ถูกต้องค่ะ แม้ว่าในรายละเอียดอาจจะมีข้อกำหนดหรือเงื่อนไขอะไรบางอย่างนะคะ
ครับครับ
แต่หลักการสำคัญเลยก็คือการยอมรับว่า สตรีก็มีศักยภาพที่จะเข้าถึงนิพพานได้เท่าเทียมบุรุษ
อืม
ข้อความนี้จึงนำเสนอภาพลักษณ์ของผู้หญิงในฐานะ ผู้แสวงหาทางจิตวิญญาณ ผู้ที่มีความสามารถในการปฏิบัติธรรมแล้วก็บรรลุเป้าหมายสูงสุดทางศาสนาได้
ครับ
นอกจากนี้ก็อาจจะมีข้อความที่กล่าวถึงอุบาสิกาผู้เป็นเลิศในด้านต่างๆ ด้วยเช่น นางวิสาขาหรือสุชาดา
อ๋อ ผู้มีบทบาทอุปถัมภ์
ใช่ค่ะ แสดงบทบาทสำคัญในการอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาด้วยค่ะ
ต่างจากมหากาพย์ฮินดูที่เหมือนจะเน้นบทบาทในครอบครัวหรือสังคมเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ฝั่งพุทธที่เราเห็นในข้อความนี้ดูจะให้ความสำคัญกับศักยภาพส่วนบุคคลในทางธรรมมากกว่า
ใช่ค่ะดูเป็นแบบนั้น แล้วมีข้อความชิ้นอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่ให้ภาพแตกต่างออกไปอีก เหมือนจะมีชิ้นหนึ่งที่ดูจะพูดถึงสตรีในลักษณะที่เป็นเทพหรือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์บางอย่าง
อ๋อค่ะ ข้อความนั้นน่าสนใจทีเดียวค่ะ ดูเหมือนจะมาจากคัมภีร์หรือตำนานท้องถิ่น ที่อาจจะผสมผสานความเชื่อดั้งเดิมเข้ากับศาสนาหลัก
ค่ะผมอาจจะกล่าวถึงเจ้าแม่หรือเทวีประจำถิ่นต่างๆ หรืออาจจะพูดถึงแนวคิดเรื่องศักติในศาสนาฮินดู
อ๋อ ศักติอีกแล้ว
ค่ะ ที่มองว่าพลังสร้างสรรค์ของจักรวาลเป็นเพศหญิง ซึ่งปรากฏผ่านรูปของพระแม่ต่างๆ เช่น พระแม่อุมา พระแม่ลักษมี พระแม่สรัสวดีอะไรแบบนี้นะคะ
แนวคิดเรื่องศักติหรือพลังเทวีนี่น่าสนใจนะครับ มันแสดงว่าในบางแง่มุมของความเชื่อตะวันออกเนี่ย มีการให้ความสำคัญกับพลังของผู้หญิงในระดับจักรวาลเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วแนวคิดนี้มันสัมพันธ์กับบทบาทของผู้หญิงจริง ๆ ในสังคมตอนนั้นยังไงบ้างครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือความสัมพันธ์ระหว่างการบูชาเทวีหรือเจ้าแม่ กับสถานะของผู้หญิงจริง ๆ ในสังคมเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนนะคะ
ครับ
ในบางวัฒนธรรมการบูชาเทวี ก็อาจจะอยู่คู่ขนานไปกับการจำกัดบทบาทของผู้หญิงในชีวิตจริงก็มี
อ๋อ เป็นไปได้
แต่ในขณะเดียวกันแนวคิดเรื่องศักติเอง ก็เปิดพื้นที่ให้กับการตีความถึงพลัง อำนาจ ความสร้างสรรค์ แล้วก็ความสำคัญของผู้หญิงในมิติที่ลึกซึ้งกว่าแค่บทบาททางสังคม
ครับผม
นอกจากนี้อย่างในพุทธศาสนามหายาน ก็มีแนวคิดเรื่องพระโพธิสัตว์เพศหญิง อย่างเช่นพระอวโลกิเตศวรที่ปรากฏในรูปเจ้าแม่กวนอิม
อ๋อ ใช่ครับที่คุ้นเคยกันดี
ค่ะ ซึ่งก็เป็นที่เคารพบูชาอย่างกว้างขวางมาก สะท้อนถึงการยอมรับในปัญญาและกรุณาของผู้หญิงในระดับโพธิสัตว์ได้เหมือนกันค่ะ
โห ยิ่งคุยยิ่งเห็นความหลากหลายเลยนะครับเนี่ย จากข้อความไม่กี่ชิ้นที่เรามี ก็พอจะเห็นภาพสตรีตั้งแต่บทบาทภริยาผู้ภักดี สตรีผู้กล้าท้าทาย ผู้แสวงหาทางธรรม
ค่ะ
ไปจนถึงระดับเทวีหรือโพธิสัตว์เลย มันไม่ได้มีภาพตายตัวแค่แบบเดียวจริง
ใช่ค่ะ นี่คือเสน่ห์แล้วก็ความซับซ้อนของการศึกษาเรื่องนี้ผ่านคัมภีร์ต่างๆ เลยนะคะ ภาพที่ปรากฏมักจะไม่ใช่ภาพเดียว
ๆ ครับ
แต่เป็นภาพที่ซ้อนทับกัน มีทั้งความต่อเนื่องกัน มีทั้งความขัดแย้งกัน แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยตามบริบททางวัฒนธรรม
แล้วก็มุมมองผู้บันทึกด้วย
ใช่ค่ะ และมุมมองของผู้บันทึกหรือผู้ตีความในแต่ละยุคด้วย ข้อความที่เรามีแม้จะเป็นเพียงส่วนเล็กๆ เนี่ย ก็สะท้อนความจริงข้อนี้ได้ดีเลยค่ะ
มันมานะครับ มันก็ทำให้คิดต่อไปว่า ถ้าเราได้เห็นบริบทเต็มๆ ของคัมภีร์เหล่านี้จริงๆ
อือหือ
เราอาจจะเข้าใจพลวัตหรือความตึงเครียดระหว่างอุดมคติกับความเป็นจริงของผู้หญิง ในยุคนั้นๆได้มากขึ้นอีกนะครับ
แน่นอนค่ะ บริบทนี้สำคัญมากจริง ๆ ข้อความหนึ่งอาจจะยกย่องสตรีในบทบาทหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีข้อจำกัดอื่น ๆ แฝงอยู่ก็ได้
ครับ
หรือเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งอาจจะถูกตีความต่างกันไปเลยในแต่ละท้องถิ่น หรือแต่ละยุคสมัย
อืม จริงครับ
การที่เรามีแค่ส่วนที่ตัดตอนมาหรือ excerpts เนี่ยทำให้เราต้องระมัดระวังในการตีความ แล้วก็ไม่ด่วนสรุปภาพรวมทั้งหมด
ครับ ต้องระวัง
แต่ในขณะเดียวกันการได้เห็นตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมเหล่านี้อย่างเรื่องราวของสีดา เทรบที พระนางมหาประชาบดี หรือแนวคิดเรื่องศักติเนี่ยมันก็ช่วยให้เราเริ่มต้นทำความเข้าใจมิติที่หลากหลายเหล่านี้ได้นะคะ
เหมือนกันเป็นการค่อยๆ ประกอบภาพขึ้นมานะครับ ถึงแม้ว่าชิ้นส่วนที่เรามีอาจจะไม่ครบ
ใช่ค่ะ
แต่ทุกชิ้นก็ให้ข้อมูลที่มีค่าในตัวมันเอง อย่างน้อยก็ทำให้เราเห็นว่าภาพลักษณ์สตรีในคัมภีร์ตะวันออก ไม่ได้เรียบง่าย หรือเป็นไปในทิศทางเดียวกันเลยจริง
ถูกต้องค่ะ มันสอนให้เรามองประวัติศาสตร์ และความเชื่อด้วยสายตาที่แบบว่าซับซ้อนขึ้น
ๆ ครับ
ไม่มองหาคำตอบสำเร็จรูปเพียงอย่างเดียว แต่สนใจในความแตกต่าง ความขัดแย้ง แล้วก็เรื่องราวที่หลากหลายที่ซ่อนอยู่ในนั้น
อือหือ
การที่เราได้พิจารณาข้อความเหล่านี้ แม้จะสั้นๆ ก็เป็นการฝึกตั้งคำถามกับตัวบท แล้วก็พยายามเข้าใจมุมมองของผู้คนในอดีต ที่มีต่อบทบาทและคุณค่าของผู้หญิงนะคะ
ครับผม จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ พอจะสรุปได้ไหมครับว่า ประเด็นสำคัญสำคัญที่เราพอจะสกัดได้จากข้อความที่ตัดตอนมาเหล่านี้ มีอะไรเด่นๆบ้างครับ
อืม ดิฉันคิดว่าเราเห็นประเด็นหลักๆ อยู่หลายอย่างเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือการมีอยู่ของอุดมคติ
อุดมคติ
ใช่ค่ะ เกี่ยวกับบทบาทสตรี โดยเฉพาะในฐานะภรรยาและแม่ที่อุทิศตน อย่างที่เราเห็นชัดๆ ในเรื่องของสีดา ซึ่งสะท้อนค่านิยมสำคัญในสังคมฮินดู
ครับ
มีความเข้มแข็ง ความกล้าหาญแล้วก็ท้าทายขนบธรรมเนียม
อย่างเทราพี่
ใช่ค่ะ อย่างเทราพีซึ่งแสดงถึงมิติที่ซับซ้อนและอำนาจในแบบของผู้หญิง ประเด็นที่ 3 ก็คือ ศักยภาพทางจิตวิญญาณ
ทางพุทธศาสนา
ค่ะ ที่ถูกยอมรับในบางศาสนาอย่างพุทธศาสนาที่เปิดโอกาสให้สตรีบวชและบรรลุธรรมได้ และสุดท้ายก็น่าจะเป็นแนวคิดเรื่องพลังศักดิ์สิทธิ์หรือความเป็นเทวี
เรื่องศักติเจ้าแม่ต่าง
ค่ะ ที่ปรากฏในรูปของศักติหรือเจ้าแม่ต่างๆ ซึ่งการยกย่องพลังของผู้หญิงในระดับจักรวาลเลยทีเดียว
ๆ สรุปได้ชัดเจนดีมากครับ แสดงว่าแม้ข้อมูลเราจะมีจำกัด แค่เป็น excerpts นะครับ แต่ก็พอจะทำให้เห็นภาพรวมคร่าวๆ ถึงความหลากหลาย และก็มิติต่างๆ ของการนำเสนอภาพสตรีในคัมภีร์ตะวันออกได้เป็นอย่างดีเลย
ค่ะ ก็ประมาณนั้นค่ะ
การสำรวจหัวข้อสตรีในคัมภีร์ตะวันออกจากข้อความที่ตัดตอนมาที่เรามีในวันนี้นะครับ แม้จะเป็นเพียงเสี้ยวส่วนจริงๆ
ค่ะ
แต่ก็ทำให้เราได้เห็นภาพที่น่าสนใจแล้วก็ซับซ้อนกว่าที่เราอาจจะเคยคิดไว้เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
เราได้เห็นตัวอย่างของบทบาทที่หลากหลายมากๆ ตั้งแต่ภรรยาในอุดมคติ สตรีผู้กล้าท้าทาย ผู้แสวงหาทางจิตวิญญาณ ไปจนถึงพลังศักดิ์สิทธิ์ในรูปของเทวี
อือฮึ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่ามุมมองต่อสตรีในโลกตะวันออกโบราณนั้น ไม่ได้มีเพียงแบบเดียวจริง
ค่ะ แล้วก็ในฐานะข้อคิดทิ้งท้ายนะคะ ดิฉันอยากชวนให้ลองคิดต่อกันดูว่า
ๆ ครับ
ในปัจจุบันที่คัมภีร์โบราณเหล่านี้ ก็ยังคงมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมและความคิดของผู้คนในหลาย ๆ สังคมอยู่นะคะ
ยังมีอยู่มากครับ
การที่เราได้กลับมาพิจารณาเรื่องราวและภาพลักษณ์อันหลากหลายของสตรีที่ปรากฏในคัมภีร์เหล่านี้อีกครั้ง ทั้งในมุมที่อาจจะส่งเสริมอุดมคติแบบเดิมๆ
ครับ
และในมุมที่ท้าทาย หรือนำเสนอศักยภาพอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็นความเข้มแข็ง ความเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ หรือพลังสร้างสรรค์ต่าง ๆ เนี่ย
ครับผม
มันจะสามารถช่วยเปิดมุมมอง หรืออาจจะจุดประกายให้เกิดการตีความบทบาทและคุณค่าของผู้หญิงในสังคมร่วมสมัย ให้มันกว้างขวางขึ้น แล้วก็เท่าเทียมมากขึ้นได้อย่างไรบ้าง
โอ้ เป็นคำถามที่ชวนให้คิดต่อยอดได้ดีมาก ๆ เลยครับ และนั่นก็คือทั้งหมดที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้นะครับ จากข้อมูลเกี่ยวกับสตรีในคัมภีร์ตะวันออกเท่าที่เราพอจะมี
ค่ะ
ก็หวังว่าการพูดคุยของเราในครั้งนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นให้เกิดความสนใจ และก็ค้นคว้าในเรื่องราวที่น่าทึ่งเหล่านี้กันต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
ขอบคุณค่ะ